ปิดท้ายกันวันนี้ค่ะ วันนี้ใครมีเงินพอที่จะออมได้นะคะ กระทรวงการคลังวันนี้จะเปิดขายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมเพิ่มสุข วงเงิน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท พร้อมจ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนค่ะ โดยจะขายผ่านแอปเป๋าตัง
อืม
คือแอปเป๋าตังเดี๋ยวนี้ทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะแม้แต่
สารพัดประโยชน์
ซื้อพันธบัตรก็ได้ แล้วลงทุนได้ตั้งแต่ร้อยบาท
ครับเออดีนะร้อยบาทก็ลงทุนได้นะ
ร้อยบาท ร้อยบาทคุณก็สามารถที่จะซื้อพันธบัตรได้แล้วถึง สิบ ล้านบาทด้วยกันนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยค่ะ มันจะมี สอง รุ่นนะคะ คือรุ่น ห้า ปี ดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเฉลี่ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบ สิบ ปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเฉลี่ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนด้วยกันอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปก็ซื้อได้แล้วนะคะ เขาจะเริ่มขายวันนี้ แปดโมงครึ่งนี่เลย เดี๋ยวจบรายการ
กดเลย
ไปซื้อต้องแยกหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาขายพันธบัตรในแอปเป๋าตังแบบนี้กระพริบตาทีเดียวหมดเลย
เพราะว่าพูดถึงผลตอบแทนเนี่ยดีกว่าเอาเงินไปฝากธนาคารสำหรับคนที่มีเงินนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณณัฐยามีเงินไหม
ไม่มีค่ะ ขอยืมหน่อยค่ะ
อ๋อ อะไรเนี่ยผมจะพูดคำเดียวกันเลย
<laughs>